ชาสุวรรณครับที่ราชดำเนินครับวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ก็มีมวยรอบกันละครั้งหนึ่งไฟบายสิงห์มาวินด้วยนะครับสวัยใจร้ายเจอกับเอ็มพาราไดซ์ฉุยใต้เจอกับเสือดุสิตและก็คู่เอกในรูปแบบ 5 ยกเต็มรูปแบบนะครับชาโดสิงห์มาวินครับชิงแชมป์147 ปอนด์ราชดำเนินเจอกับโลโบภูเก็ตไฟคลับรุ่งแสงตะวันสภาราชเจอกับเทพบุตรเพชรเกียรติเพชรและก็เพชรแสนแสบสจโต้ปราจีนเจอกับยอดพรัญชัยครับน่าดูเป็นอย่างยิ่งครับ 7 กุมภาพันธ์นี้ครับบนเวทีครับแลกเข่ากันต่อครับเตะซ้ายครับยอดมนุษย์ครับเตะขวาครับพยายามจะบวกศอกขวาครับคฑาเพชรเจอแข้งขวาเตะขวาโต้ไปขยับถึงตัวครับเดินชนแล้วนะครับอาศัยความยาวเข้าไปครับ
เกมเปิดแล้วครับเหนียวเชือกอย่าหนีบเชือกครับ คล้องต่อเลยครับคฑาเพชรคล้องและจิ้ม นี่สงครามเข่าเลยคุณป๋อง
ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับเนี่ยครับแทงขวามาเจอขวาโต้ไปครับ ตีเข่าซ้ายคฑาเพชรแบบต้องตีให้เจ็บนะครับเจอเข่าขวาของยอดมนุษย์กรรมการแยกมาครับแสนเก่งกีฬาสปอร์ตหรือว่าสิบเอกกฤษดาพลตื้อ
บอกแล้วว่าคู่นี้เกมยาวหนังชีวิต โดนต่อโดนดอกต่อดอกทีต่อทีวงในจับเอี้ยวตัวออกข้างครับ ต่างคนต่างไม่ยอมครับเพลงเข่านี่ ดู
เพชรชวนทะเลาะในแล้วนะครับตอนนี้ครับออกซ้ายเจอซ้ายโต้ไปครับยัดขวาก่อนครับขวาราคาครับคฑาเพชรพยายามจะเด้งตีสู้นะครับ เข้าไม้เอาในเข่าขวาครับ ซ้ายเจอเข่าซ้ายยัดมาจากยอดมนุษย์
มันอยู่ที่วิธีการชกแล้วครับท่านผู้ชม สูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นครับ กำลังห้าวกำลังได้ใจยอดมนุษย์โอ้โหซ้ายนี่ฮะไป2 เม็ดแล้วครับเข่าแล้วก็ขวางเอาไว้ครับ ดูเอาแล้วคฑาเพชรจะแทงคืนแต่ว่าหนูขวางไว้ทำให้แทงไม่ถนัดเหมือนกัน
แกป้องกันตัวดีครับ พอทำได้แล้วไม่ยอมคายครับลุยต่อครับแทงเข่าขวาเจอเข่าขวาโต้มาครับเข่าซ้ายของคฑาเพชรเข่าซ้ายราคาไว้ครับยอดมนุษย์เจอเข่าซ้ายของคฑาเพชรยอดมนุษย์แทงซ้ายราคาสับศอกไม่ถึงครับคฑาเพชรศอกขวาแม่เฉียวศีรษะไปนิดเดียว
โอ้ยุบหรือไม่ยุบยุบหรือยังไม่ยุบครับ คฑาเพชรเสียบเข่าซ้ายยกตรงๆจึกเข้าไป เลาะอยู่ข้างเชือกนี่แหละเอาโดนมันเกินความเจ็บปวดแล้วครับเพลงเข่าอุ้ยมีศอกแจมครับ
เอาตีเข่าซ้ายมาครับ แล้วก็ยัดขวาครับ หมดยกที่3นะครับสุดติงกระดิ่งแมวครับพักก่อนครับ
จากเมืองกาฬสินธุ์ครับสิบเอกกฤษดาคนตื้อให้สัญญาณและยกที่4โอ้ทางด้านยอดมนุษย์นี่ยังใช้วิธีแทงแล้วก็ยกขวางเอาไว้โอ้สลับเลยครับซ้ายและขวา แต่ว่าเกมเดินเกมบี้ เกมเปิดของทางด้านคฑาเพชร พยายามชนแล้วครับยกนี้ เหยียบคันเร่งให้จมมิดแล้วครับ
ตีเข่าขวานะครับคฑาเพชรครับยอดมนุษย์ตีไม่ได้ก็พยายามป้องกันครับ กรรมการแยกออกมานะครับกฤษดา พยายามเร่งเกมนะครับมีอัดฉีดให้กับทางด้านของคฑาเพชร 50,000 บาทนะครับเตะขวาครับยอดมนุษย์ ปักศอกปักศอกตีเข่าขวา แล้วตีซ้ายครับ ยอดมนุษย์ก็พยายามตีขึ้นเอาตีซ้ายมาเจอยัดซ้ายโอ้โหแกยัดได้ละเอียดมากนะครับยอดมนุษย์
วัดกันแล้วครับถ้าทรหดหัวใจ ร่างกายนี่นะครับ
ถึงตัวเอามาเตะบังได้ครับ ประสานแข้งครับเอาได้แข้งขวาครับยอดมนุษย์ขวาราคาไว้ เข่าขวาเข่าขวาของคฑาเพชรครับ เนี่ยครับพอแกตีไม่ได้แกยกบังครับ ก็บังคืนเหมือนกันนะครับแข้งนี้ปลายเท้า
โอ้ต่างฝ่ายต่างซ้อมมาดี คฑาเพชรนี่ไม่มีเกียร์หลังแล้วครับพยายามชนแต่ว่าโดนขวางไว้อีกแล้วครับ นี่ ตี ตราบใดที่เวลายังมีครับคิดได้ทำครับทุกช่องทุกจัง
ออกซ้ายหน้าครับเจอเข่าซ้ายของคฑาเพชรเอาแทงขวามาสวยฮะยอดมนุษย์คฑาเพชรตีเข่าขวาครับ โอ้ดูฮะสุดฤทธิ์สุดเดชครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ
โอ้โหนี่ครับลูกเหลี่ยมวงใน เหลี่ยมวงในของ เอ้าวางคนละทีครับขวา แล้วจับในต่อครับตีเข้าไปตีนอกกับตีในแล้วครับ แยกมันเลาะอยู่ข้างเชือกครับ36 HD ครับคู่นี้ใครแพ้ใครชนะนี่ได้ใจคนดู ทั้งผู้แพ้และผู้ชนะเลยคุณป๋อง
ลูกนี้นี่เกี่ยวแล้วไม่ล้มนะครับ โอ้พยายามเกี่ยวให้ล้มไม่ล้มนะครับและตัวเองเสียทรงไปเล็กน้อยอ้าว โอ้หมดยกที่4ครับพักก่อนครับ
คฑาเพชรสิงห์มาวินแดงครับน้ำเงินยอดมนุษย์นายกเอท่าศาลา เปิดเกมด้วยขวาของคฑาเพชร ต้องคืนมาคนละที ไปแล้วครับต้องเร่งเกมแล้วครับทางด้านคฑาเพชรสลับซ้ายขวา โต้ทุกดอกเหมือนกันนะทางด้านยอดมนุษย์เพื่อไม่ให้ขาดดุลการค้าไป ดู ก็กลัวพลาดกลัวหลุดเหมือนกันนะทางด้านคฑาเพชรก็ดูฮะไม่เข้าแล้วครับ ยอดมนุษย์ก็ไม่เข้าเหมือนกันกรรมการกฤษดาบอกเอาอีกยังไม่พอ เมืองพอไม่มีนะครับเมืองพลไม่อยู่ขอนแก่นคู่นี้เอาสับชกต่อครับเวลายังเหลือเยอะ
นะ
นักมวยก็ยังไม่ชกครับ สับอีกทีหยุดอีกแล้วครับ หยุดแล้วครับทีนี้ กรรมการต้อง ให้เข้ามุมแล้วครับ เข้ามุมแล้วขอไมค์ขึ้นมาเลยครับ เหมือนที่ผมบอกไปแล้วคุณป๋อง
เอาแล้ว ครับ
กรรมการตามขั้นตอนเตือนแล้วตอบสุดท้ายก็คือต้องไม่มีการตัดสินนะครับเนื่องจากนักมวยไม่พยายามชกกันฮะ
ครับ ครับไม่ออกอาวุธในยกสุดท้ายนั่นเองครับ ก็